โอเคครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ
あっちゃー、ベランダの花がまた枯れてる。毎日水やりしてるのに。
วันนี้ไป ตะลอนดู quest quest โลกจริงๆแล้ว
もしかして、逆
รู้สึกว่าแถวๆเนี้ยมี quest โลกอยู่อันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมไปเดิน trigger ก่อนแล้วกัน พยายามเก็บ quest โลกไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะตอนนี้ ทางนั้นอ๋อเดี๋ยว มีนกให้สิงไหมเนี่ย ไม่มีนกให้สิงเหรอ มีแต่อิกตามิสรัสให้ให้สิงฮะ โอ้จะไปเปิด warp แล้วก็ไป trigger quest ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว ถูกทางวะ มันต้องไปทางนี้ดิ เอ๊ะแล้วเสา warp มันอยู่ข้างบนใช่ไหม จะไปถึงไหมเนี่ย เนี่ยเวลาเราเราต้องการ Saurian มันก็ไม่มีให้สิงนะ นั่นไง Saurian แล้วสิงกลางอากาศได้ปะเนี่ย ได้วะ โอ้อ๋อได้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอโอเค สิงเมื่อตอนบินนั่นแหละ โอ้ยอะไรโฟจิต้าทำไมมันหมดไวจังวะ แค่จะบินแต่ระดับแค่เนี้ยโอ้ตายแล้วชีวิต อ๋อ อ๋อมีลมไม่เข้านี่หว่า โอเค โอ้ไฟโลคูลัสอ๋ออยู่ข้างหน้าเอง ออกแล้วกันออกออกก่อน นี่ gameplay อะไรกัน อ๋อย้อมสีโอเครู้แล้วรู้แล้ว เอ๊ะแถวนี้มั้ง ไฟโลกอะไรสักอย่างเนี่ยที่แถวๆนี้แหละ ไหนวะ ร้องเพลงใช่ไหมสิ เรียกนกและ Saurian ที่บินออกมาจากรัง เอ๊ะมีคนกำลังร้องเพลงจากที่สูงนี่ ว้าวเพราะจังเลยขึ้นไปทักทายกันสักหน่อยไหม แล้วร้องเพลงแบบใดที่ไม่มีเพลง มันก็ประหลาดดีเหมือนกันนะ ที่สูงเหรอ ข้างบนนี้ปะเนี่ย อ๋อจะเก็บโฟจิตันมันเสือกเสือกเลยอีก เออ เอ๊ะ ไหนอะ อันนี้เหรอ เอาตาย วิวที่นี่สวยใช่ไหมล่ะ แถมยังเหมาะกับการโบยบินอีก ทะยานสู่ท้องฟ้าตามสายลม มันคงสบายมากเลยเนอะ อ่าใช่แล้วแหละ สวัสดีนักรบ ถ้าอยากลองโบยบินที่นี่แล้วก็ตามสบายเลยนะ ถึงพ่อฉันจะสร้างกระท่อมลอยฟ้าหลังนี้ให้ฉัน แต่ฉันก็ไม่ถือสาหรอก ถ้ามีคนอื่นมาใช้ด้วยอ่ะ อ่ะขอบคุณนะ กำลังอยากลองพอดีเลย ไม่ต้องเกรงใจหรอก ขอก็จะชอบการโบยบิน ก็เป็นเพื่อนของฉัน มันโยย่าได้แล้วแหละ เธอยังดูอายุน้อยอยู่เลยนะ อยากเป็นกองหนุนอัศวิน Saurian ของหน่วยนักบิน หรือว่ามาฝึกฝนตัวเองเพราะอยากเป็นนักรบล่ะ อ่าแค่นักผจญภัยที่ผ่านมานะ ฮะ ไม่ค่อยเห็นนักผจญภัยที่กระตือรือร้นในการฝึกโบยบินมากขนาดนี้มาก่อนเลย เมื่อกี้ฉันนึกยังนึกว่าเธอกำลังฝึกเพื่อการทดสอบเข้าร่วมหน่วยนักบินหน่วยนักบินซะอีก พอได้สัมผัสกับท้องฟ้าก็จะไม่มีวันลืมความรู้สึกนั้นอีกเลย อยากเก็บความอิสระแบบนั้นเอาไว้ ไม่ว่าใครก็ต้องมีความคิดแบบนั้นแบบนี้ ฉันก็เหมือนกัน เอ๊ะฟังดูคุ้นๆนะ คุณเป็นสมาชิกของหน่วยนักบินเหรอ <laughs> เคยเป็นนะ แต่ตอนเนี้ยเกษียณแล้วแหละ ฉันบินมาหลายปีแล้ว ถึงแม้ว่าสำหรับคนทั่วไป อายุของฉันไม่นับว่าเยอะ แต่สำหรับหน่วยนักบินถือว่าอายุเยอะแล้วแหละ สภาพร่างกายก็ไม่ดีเท่าตอนอายุน้อย เลยถึงเวลาที่ต้องบอกลาแล้ว ไม่ต้องมองฉันด้วยสายตาเห็นใจแบบนั้นหรอกนะ <laughs> ฉันไม่ได้เสียใจ แค่รู้สึกเสียดายนิดหน่อย สำหรับอัศวิน Saurian รุ่นเยาว์แล้ว พวกเขาเพิ่งเริ่มสัมผัสท้องฟ้า แต่ฉันเคยคว้าดาวตกได้แล้ว ต่อไปก็คงไม่ได้ใช้เวลาครึ่งค่อนวันอยู่บนท้องฟ้าทุกวี่ทุกวันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ฉันยังมีโอกาสขึ้นไปอีก เพราะงั้นฉันเลยมาอยู่ตรงนี้ เพื่อหวนระลึกถึงชีวิตที่ได้บอกลาไปแล้วสักหน่อย ที่น่าเสียดายก็คือ เวลาบินคนเดียวจะไม่มีเพื่อนร่วมทีมคอยส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวอยู่ข้างๆ น่าเบื่อไปหน่อยนะ จริงสิ เธอสนใจจะบินด้วยกันสักรอบไหม หน่วยนักบินของเราจะจัดการแข่งขันเล็กๆเป็นครั้งคราว เพื่อสร้างสีสันนิดหน่อยนะ เราจะวัดคะแนนของแต่ละคน คนที่คะแนนสูงสุดจะถูกโยนขึ้นบนฟ้า ส่วนคนที่โยนที่คะแนนต่ำสุดจะต้องเลี้ยงข้าว อัศวิน Saurian เนี่ยสนิทกันจังเลยนะ ใช่แล้ว สมาชิกในหน่วยนักบินแข็งแกร่งกันมาก ทุกคนเป็นทั้งเพื่อนร่วมทีมและเป็นคู่แข่งของกันและกัน ต่อไปคงจะหัวเราะในบรรยากาศแบบนี้แบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว แถมฉันยังต้องยอมรับว่าความสามารถของตัวเองกำลังถดถอยอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ต่อให้พลังกายจะอ่อนแอลง การตัดสินใจช้าลง แต่ประสบการณ์ของฉันก็จะสะสมไปเรื่อยๆตามกาลเวลานะ ถึงฉันจะเกษียณแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะถอนตัวจากเวทีบนท้องฟ้าหรอก อยากแข่งกันหน่อยหน่อยไหมล่ะ มาดูว่าเธอจะไล่ตามอัศวิน Saurian มากประสบการณ์กลางอากาศได้หรือเปล่า ไม่มีปัญหา ทีแรกฉันก็ห่วงว่าบุมบามพูดเรื่องนี้กับวัยรุ่น จะถูกมองว่าเป็นคนประหลาด ดีจังที่ไม่เป็นแบบนั้นนะ ถ้าเธออยากลองก็บอกฉันได้นะ เป้าหมายการแข่งแข่งขันของเรากำหนดไว้ตามนี้แล้วกัน พยายามควบคุม Saurian บินไปตามเส้นทางที่กำหนดภายในเวลาจำกัด ฉันก็จะช่วยเธอจดคะแนนและไอ้คะแนนการบินแบ่งออกเป็นสี่ระดับตามคะแนนที่ทำได้ ขอแค่ได้คะแนนสูงกว่าขั้นสองก็ถือว่าเธอชนะ ถ้าเธออยากลองก็มาหาฉันแล้วกัน เรามาแข่งขันกันให้หนำใจสักครั้ง อ๋อ Saurian คืนรัง โอเค อันนี้ อันนี้ชื่อ quest เนาะ แต่ว่าจะไปทำ timestamp ทีหลัง มันโยย่า โอเค ถ่ายรูปเจ๊ไว้หน่อยแล้วกันนะโอเค
ずいぶん走り回ったし、そろそろ休もう。
โอเค มา
座って休憩。
บินไง บินเดี๋ยว อ๋อ เริ่มการท้าทาย โอเค อ๋อ อ๋อ มันเป็น quest เปิด ไอ ไอ ไอเอากล่องนี่หว่า ใจะเย็นยังไม่สิงเลยโหย จะรีบไปไหน เอ๊ะ อ๋อ อา หนึ่งกด โอเค และตามเงาของฉัน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ไม่ชินกับการควบคุมเลยวะ แล้วทำไม Saurian มันชอบบิน บินลงมาเองอะ ไม่ ไม่เข้าใจว่ะ มันชอบบินแล้วก็ค่อยต่ำลงมาเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยมันชอบบินแล้วก็ล่อนลงมาเรื่อยๆอ่ะ ระยะมันกดลงมาเองอ่ะ มันเป็นที่ controller หรือเปล่าวะเนี่ย อะไร โอ้โห ตายแล้ว เอาเอาทำไงวะเนี่ย แอล สอง แอล สอง ล่อนลงไม่ใช่เหรอ ทำไงวะ ไม่ใช่ เอ้ย ทำไงอะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะ อาร์ หนึ่ง โอ้ ตายแล้ว ท้าทายใหม่ได้ไหมเนี่ย เอ้า ไม่ได้ เอ้า ทำไงวะ เดี๋ยว ทำยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจอะ โอ้ เสียเวลาไปกับไอ้ mechanic ที่เรายังไม่เคยเล่น โอ้ท้าทายใหม่เหรอ อ่ะ มา
待ち伏せは、うん、いないね。うちが見張っててあげるから安心して。
นี่ผมกดปุ่ม ขึ้นค้างไว้มันก็ชอบล่อนลงเอง แล้วถ้าปล่อยปุ่มขึ้น มันก็จะ ไม่บิน มันจะลอยอยู่นิ่งๆ โอเค อันโน้นต้องกด แอล สอง นะ แอล สอง แอล สอง พุ่งชน อ่า นั่นแหละ แอล สอง แอล สอง พุ่งชน แอล สอง พุ่งชน แล้วทำไมต้องบินลงวะ โอ้ เอ้าจะพุ่งลงทำแปะอะไรวะเนี่ย นี่พุ่งชนเฉยๆไม่ได้เหรอทำไมมันต้องพุ่งลงด้วยอ่ะ กดออกเออากากบาท โอ้โหแล้วบินกว่าจะถึงโอ้ตายแล้วโอ้โอ้เอาขาดไปเหรียญนึงแล้วเอาขาดไปเหรียญนึงโอ้ เอาตอนนี้ตอนนี้มีวายอบด้วย <laughs> ไม่พอแล้วสองเอส ไม่กลับได้ไหมเนี่ยโอ้โหจะ โอเค <laughs> เยี่ยมมาก ต้องยอมรับจริงๆว่าคนหนุ่มสาวมักจะเอาชนะคนแก่ได้เสมอ นี่เธอยังไม่แก่นะเธอยังดูสาวๆอยู่เลยเนี่ย แม้แต่ดวงดาวก็ยังมีช่วงเวลาที่ร่วงหล่น แล้วนับภาษาอะไรกับคนล่ะ ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ยุคของฉันแล้วการเกษียณยังมีความสุขต่างหากคือทางเลือกที่ถูกต้อง แต่ยังไงก็ไม่อยากยอมแพ้อยู่ดีแหละพี่จะไม่แก่ซะหน่อยหรือรอยก็ยังไม่มีทำไมต้องรีบเกษียณด้วยล่ะ มันสั้นเกินไปแล้วชีวิตการทำงานของฉันทำไมมันถึงสั้นขนาดนี้ ยังไม่ได้ริมรสการอยู่จุดสูงสุดว่าเป็นยังไงก็ถึงขาลงซะแล้ว ถ้ารู้ว่าจะเสียใจขนาดนี้แล้วก็ ช่างเถอะจะพูดวันนี้ ก็ไม่ได้ถ้าได้เริ่มใหม่อีกครั้งฉันก็ยังเลือกเหมือนเดิม ฉันจะคงทุ่มสุดตัวเพื่อเข้าร่วมหน่วยนักบินด้วยความสามารถของฉันแล้วมันไม่ยากเลยสักนิดอ่ะ จากนั้นก็จะเกษียณด้วยด้วยอายุเท่านี้ ช่วยไม่ได้นะฉันพยายามเต็มที่แล้วถึงจะไม่เต็มใจก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี บางทีชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้แหละ มีเรื่องที่ต้องยอมจำนนอยู่ไม่น้อยอย่างเป็นผู้กล้าก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราเฉิดฉายได้แค่ชั่วครู่เท่านั้นนะ มันโยย่า ไม่เป็นไร เขาบินได้เยี่ยมมากเมื่อกี้เธอทำหน้าเห็นใจทำไมตอนนี้กลับดูไม่สบายใจซะล่ะ <laughs> ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ต้องเจอกับเรื่องราวสารพัด ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ยังไงมันก็เกิดขึ้นอยู่ดี คิดซะว่าเป็นประสบการณ์ที่อัศวิน Saurian รุ่นพี่สอนเธอก็แล้วกัน ปัญหาของฉันก็ต้องแก้ด้วยตัวเองอย่าให้การเสียมารยาทของฉันจะทำให้เธอเสียอารมณ์เลยนะ เธอทำได้ดีมากเลยนะถ้าน้องชายของฉันใจเย็นเหมือนเธอก็คงจะดี มันโยย่ามีน้องชายด้วยเหรอ ใช่แล้วน้องชายนิสัยประหลาดสองคนนั้นของฉันไม่ได้คุยง่ายเหมือนกับพวกเธอหรอกนะ พวกเขาก็กำลังฝึกทักษะการโบยบินอ่ะไม่สิเจ้าอาโคมิด นั่นเอาแต่หนีคงเก่งแต่การซ่อนตัวนี่แหละ ไม่ต้องไปสนใจเจ้าเด็กบ้าพวกนั้นหรอก ฉันมองออกว่าพวกเธอมีพรสวรรค์มาก ถ้ามีเวลาก็ลองโบยบินให้มากขึ้นดูสิไม่แน่อาจถูกคัดเลือกให้เป็นหน่วยนักบินก็ได้นะ ฉันจะลองพยายามให้เต็มที่นะ งั้นก็เยี่ยมไปเลยหวังว่าคราวหลังจะได้เห็นเธอโบยบินอีกนะสู้ๆแหละนักบินรุ่นเยาว์ โอเค อ๋อนี่ quest แค่ไอ้นี่นะ เอากล่อง
まあ多少はモラになるはず。
ท้าทายเอากล่องเฉยๆเอางี้ดีกว่าผม
さっさとしまっとこ。
ไปแยกเป็นไลฟ์เป็นชื่อไลฟ์ไปทีเป็นเป็นละเป็นไลฟ์ไลฟ์ไปเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ลงไลฟ์ก่อนแล้วขึ้นใหม่เออแล้วก็ไปไปทำ quest อื่นครับนะ เดี๋ยววันนี้เอ้ยไม่ใช่ดิตัวนี้ก็เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปเจออีกไลฟ์หนึ่งไลฟ์หนึ่ง